สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 22 มกราคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เป็นของอาจารย์ต้อยนะครับ เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับผม พอดีผมอยู่ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ เห็นอาจารย์ต้อยลงเลขในกลุ่มแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามนะเด้อครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ งวดก่อนครับ ถ้าใครจำได้นะครับผมเนาะ งวดวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับ อาจารย์ต้อยให้มาครับผมนี่ครับ 1548 นะครับ ล่างออก 51 ครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ เฉพาะล่างของอาจารย์ต้อยครับ 2369 ครับ ล่างออก 23 นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแม่นอยู่ครับผมเนาะ ล่างของอาจารย์ต้อยครับผม งวดที่แล้วของอาจารย์ต้อยไม่เข้านะครับ ผมคิดว่าครับผมเนาะ หรือว่า FC ทางช่อง ถ้าใครเป็นแฟนคลับอาจารย์ต้อยครับผมจะรู้ว่าเลขของอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ ผิดไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับผม มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ พหัสช่วยตามหนูน้ำทิพย์ให้หน่อย เดี๋ยวผมตามให้นะครับ ของหนูน้ำทิพย์นะครับ นี่ครับ หลักหน่วยล่างครับ เข้ามา นี่ครับผมเนาะ เข้ามา 14 งวดติดต่อกันครับ งวดที่แล้วครับ งวดที่ 15 ครับ 917 ไม่เข้านะครับผม นี่ครับ แต่ว่าก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ให้ผมตามหนูน้ำทิพย์ให้หน่อยครับผม นี่ครับ งวดที่แล้ว 917 นะครับ ล่างออก 23 ครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาเยอะเหมือนกัน พหุด <coughs> ไม่ใช่ พหัส เสียงแหบเสียงแห้งครับผมเนาะ มื้อคืนครับผม ไปเบิ่งหมอลำมาเมื่อคืนนี่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ครับ มี FC ทางช่องถามมาว่า พหัส นี่ครับ อย่าลืมนะงวดนี้นะ สรุปหลักสิบล่างให้หน่อย แล้วก็สรุปที่ว่าเด่นบนชนกัน เด่นล่างชนกันให้หน่อยนะ งวดนี้ เดี๋ยวผมทำให้นะครับ รอก่อนครับผมเนาะ สรุปหลักสิบล่างครับ งวดที่แล้วครับผมเนาะ ผมสรุปได้ที่ 2 เม็ดเดียวครับ ล่างออก 23 นะครับ ถ้าใครรอคลิปแบบนี้อยู่ รอก่อนนะครับ หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม หรือว่าอยากให้ผมสรุปเด่นบนชนกัน เด่นล่างชนกันอย่างนี้ บอกมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมพิจารณาแล้วก็จะทำให้ครับผมเนาะ กับประมาณนี้ครับผม แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะถามมาว่าพหัสของ FC โคราชได้วันไหนเลขบนนะครับผมนี่ครับ เลขชุดบนนะครับของ FC โคราชครับผมแต่ว่าชุดล่างผมลงให้ FC ทางช่องไปแล้วครับผมเนาะ <coughs> ชุดล่างของ FC โคราชนะครับ ก็เขาดีครับผมเนาะ FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมาก แต่ว่าชุดบนรอก่อนนะครับชุดบนเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับ เข้ามาแล้ว10งวดนะครับงวดที่แล้วให้7มานะครับเลขออก779ครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของอาจารย์ต้อยดีกว่างวดนี้ครับของอาจารย์ต้อยงวดนี้ เพราะว่าครับผมเนาะผมอยู่ในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ผมดูก่อนนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มอาจารย์ต้อย เดี๋ยวดูให้นะครับแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับผม เมื่อเช้านะครับผมเห็นลงอยู่นะครับเมื่อเช้าหรือเมื่อวานตอนเย็นนี่แหละ ดูก่อนนะครับ นี่ครับผม ได้แล้วครับผมในกลุ่มอาจารย์ต้อยนะครับนี่ครับ ตอนนี้มี483คนนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับงวดนี้ให้มาครับผมเนาะ สายล่างอย่างเดียวหรือว่าเฉพาะล่างอย่างเดียวครับ1 4 5 8นะครับ1 4 5 8นะครับ <coughs> นี่ครับผมเนาะ1458ครับเฉพาะล่างอย่างเดียวของอาจารย์ต้อยครับเดี๋ยว ดูก่อนนะครับผม นี่ครับผม ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับ1458นะครับ1458นะครับ เลขติดล่างอาจารย์ต้อยชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ ถ้า1458นะครับ ถ้า1458ผมว่า ถ้า4ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวที่ผมชอบนะครับผมชอบ1นะครับผมชอบ1เพราะว่าหลัก10ของผมมี912นะครับหลัก10ล่างผมมี912ครับ แต่ว่างวดนี้ผมเด่นเก่าครับผมเนาะเด่นที่9จะเป็น91หรือเปล่า จะเป็น91หรือเปล่าครับผม95 94ครับผมเนาะ นี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขติดล่างของอาจารย์ต้อยหรือว่าเฉพาะล่างอย่างเดียวครับผม อาจารย์ต้อยครับ อาจารย์ต้อย เฉพาะล่างอย่างเดียวครับ เฉพาะล่างอย่างเดียว เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับ ของอาจารย์ต้อยนะครับผม ล่างมี 5 มี 1 มี 4 มี 8 นะครับ นี่ครับ เฉพาะล่างอย่างเดียวนะครับของอาจารย์ต้อยนะครับ ลงวันที่ 1/2/68 นะครับ <coughs> มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะเฉพาะล่างอย่างเดียวของอาจารย์ต้อยนะครับนี่ครับผม ติดล่างครับหรือว่าเฉพาะล่างอย่างเดียว ของอาจารย์ต้อยนะครับ1458นะครับ1458งวดวันที่2มกราคมก็1458เหมือนกันนะครับเลขออก51ครับผมเนาะ แล้วก็งวดที่แล้วครับ2369ครับล่างออก23ครับ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับถ้าใครรอของ FC โคราชครับผมเนาะเพิ่นแจ้งมาแล้วครับผมเพิ่นว่าพฤหัสวันศุกร์นี้นะครับผมเพิ่นบอกแม่ครับผมเนาะวันนี้วันพุธ พรุ่งนี้พฤหัสศุกร์ครับผมเพราะว่าครับผมช่วงนี้ครับผมเนาะเพิ่นบ่ว่างครับผม เพิ่นต้องทำงานนำครับผมเนาะทำงานด้วยแล้วก็ ทำโอครับผมเนาะเลิกดึกครับผมนี่ครับเพิ่นว่า เดี๋ยววันศุกร์นะพฤหัสเดี๋ยวโทรมาหาครับผมนี่ครับ หรือว่าคืนวันพฤหัสนะครับผมเนาะเดี๋ยววันศุกร์จะลงให้ไม่เกินเที่ยงนะครับของ FC โคราชนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับผม แล้วก็หนูน้ำทิพย์ก็รอก่อนเด้อครับผมเนาะมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากให้ผมตามหนูน้ำทิพย์ให้หน่อยก็รอก่อนนะครับเดี๋ยวผมตามให้นะครับหลังจากเขามาครับผมเนาะ เข้ามา14งวดติดต่อกันครับนี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14งวดติดต่อกันครับผมเนาะ งวดที่แล้วไม่เข้าเลยครับผมเนาะนี่ครับ ไม่เข้าเลยครับ งวดที่แล้วผมนำไปประกบกับของFC โคราชนะครับล่างอย่างเดียวนะครับผมเนาะผมปักที่ FC โคราชงวดที่แล้วให้ 2 มานะครับ ผมมาจับใส่หนูน้ำทิพย์ครับผมเนาะ29 21 27 นะครับ เสียดายมาก ถ้าของหนูน้ำทิพย์เข้าจะเข้าตรงๆนะครับผมเนาะเพราะว่าของ FC โคราชล่างอย่างเดียวก็ถือว่าแม่นครับผม งวดนี้ FC โคราชนะครับล่างอย่างเดียวนะครับงวดนี้ให้ 3 มาเด้อครับผมผมลงคลิปแล้วนะครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ เดี๋ยวดูก่อนของหลักสิบล่าง แม่สระบุรีได้แล้ว แม่สารคาม ยังไม่ได้นะครับผมเนาะ ปู่38เดี๋ยววันนี้ไปหาปู่ดีกว่าครับนี่ครับ FC ภูเก็ตได้แล้วผมได้แล้ว FC โคราชได้แล้ว รอก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้ 22 เองนะครับผมเนาะรอก่อนรอก่อนเอากับประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ